ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในส่วนของ ส่วนของตัวมังกรแล้วนะคะ มังกรสวรรค์นะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคือ มังกรตรงที่ตัวมังกรอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แม่เขาเอาเขาเดินเข้ามาให้ดูใกล้ ไป ดูใกล้กัน
คนรู้หมดแล้วอ่ะ
เดินวนๆไปเลยแม่เข้าทางนี้
เดินมาทางนี้ลูกสวยไหม ใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่มากอ่ะโอ้ของเจ้า
โอ้โว้โว้โว้
โอ้ของเจ้าพ่อโหใหญ่มาก ท้องมันกรโคตรใหญ่มากมีกินอะไรมาไม่รู้เลย เพื่อจะเข้าท้องมันแล้ว
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร ใหญ่มากขอบอกคน แม่จะเดินบนให้ดูนะคะ ใหญ่จริงๆทุกคน ใหญ่จริงๆทุกคน ไปแล้วค่ะแม่ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้า สวยมากงามมากเลยจ้ะ